พรุ่งนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมที่ FC แฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชาจะต้องไม่พลาดนะครับ และผมเองก็ไม่พลาดอย่างแน่นอน เพราะในวันพรุ่งนี้น้องแอ้มก็จะมีคิวงานในวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2567 ในงานสมโภชศาลหลักเมืองปทุมธานีนะครับ จัดขึ้นณบริเวณสวนเทพ ศาลากลางเก่า จังหวัดปทุมธานี และคุณผู้ชมนะครับ จะต้องไม่พลาดนะครับ เริ่มในเวลา 22 นาฬิกาไปจนถึง 23 นาฬิกา FC แฟนคลับของน้องแอ้มแอบรอ น้องแอ้มที่จังหวัดปทุมธานีแล้วนะครับคุณผู้ชม และแอดเองก็ไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับ รอชมครับ และต่อมานะครับ ในวันที่ 29 สิงหาคม ปี 2567 ในงานมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ และพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ก็ห้ามพลาดด้วยเช่นกัน เริ่มในเวลา 18 นาฬิกาไปจนถึง 19 นาฬิกานะครับ และที่ยังแอบอุบไว้ก่อนในวันที่ 30 นะครับ และน้องแอ้มได้บอกคิวงานอยู่นะครับ แต่งานนี้นะครับอาจจะเป็นงานปิด เพราะเจ้าภาพไม่ให้บอกสถานที่นะครับ แต่ FC แฟนคลับของน้องแอ้มก็สามารถส่งกำลังใจให้กับน้องแอ้มได้เหมือนเดิมนะครับ 2 วันในวันที่ 28 และ 29 สิงหาคม อย่าลืมนะครับ ตามไปให้กำลังใจน้องแอ้ม ลูกสาวคนสวยด้วยนะครับ และมาฟังข่าวดีกันต่อนะครับ เมื่อ 3 วันที่แล้วอาจารย์จินนี่ภูไทได้รอการมาใส่เสียงของน้องแอ้ม และคิดว่าต้องเป็นข่าวดีอย่างแน่นอนนะครับ และโปรเจกต์นี้นะครับ น้องแอ้มได้ไปใส่เสียงที่ภูไทเรคคอร์ด ซึ่งอาจารย์จินนี่ภูไทเป็นคนดูแลอยู่ และเป็นการดีนะครับ เพราะ FC แฟนคลับของน้องแอ้มจะได้ชมผลงานเพลงใหม่ของน้องแอ้มแล้วนะครับ แต่จะเป็นโปรเจกต์อะไรนั้น ก็ยังเป็นความลับอยู่นะครับ น้องแอ้มได้มีเพลงใหม่ให้ FC แฟนคลับได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ FC แฟนคลับหลาย ๆ ท่าน ที่เฝ้าติดตามผลงานของน้องแอ้มอยู่ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยผลงานเพลงใหม่ของน้องแอ้ม และแอดเองก็รอฟังข่าวดีอยู่เหมือนกัน และคิดว่าผลงานเพลงใหม่ของน้องแอ้ม จะต้องเพราะอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชม เพราะอาจารย์จินนี่ภูไทเป็นผู้ดูแลอีกด้วยนะครับ แต่จะเป็นการคาดเดาว่าผลงานเพลงใหม่นี้นะครับ น่าจะมาในเพลงช้าหรือไม่ เพราะน้องแอ้มแอบสปอยร้องเพลงช้าเพลงหนึ่งนะครับ ภายในเพจบ้านฮักหมอลำ และระบุแคปชั่นว่า ตั๋วโลดคันเจ้าบ่ย้านบาป และเป็นการคาดเดานะครับ แต่อย่างไรก็ตามรอติดตามชมผลงานเพลงใหม่ที่น้องแอ้มเดินทางไปใส่เสียงที่ภูไทเรคคอร์ดไว้เลยนะครับ และถ้าหากมีข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆของน้องแอ้ม จะรายงานให้ FC แฟนคลับทุกท่านได้ทราบในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ